ตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้เราถึง
นะคะ
นครศรีธรรมราชแล้วนะคะ
นะ คะ เรามาอยู่
เรามาอยู่ที่โรงแรม
ที่โรงแรมสิชลคาบาน่า
สิชลคาบาน่า ไปกันเลยค่ะว่า
ไปกันเลยค่ะ
ในโรงแรมจะมีอะไรให้ดูบ้าง
เดี๋ยวโรงแรมจะมีอะไรให้ดู
อืม
นี่ตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำนี่ มากันค่ะ มีชั้นล่างกับชั้นบน จะขึ้นไปยังไง ไปค่ะ ไปดูห้องพักกัน ห้องใหญ่มาก เตียงก็ใหญ่นะคะ ทีวีก็ใหญ่เหมือนกัน หนูสามารถดู YouTube ได้เลยนะคะ ห้องน้ำก็ใหญ่เหมือนกัน แต่มันจะดูชื้นๆนิดนึง เราจะไปดู ข้างนอกระเบียงกันนะคะ นี่ ตรงนี้ก็มีก็มีเตียงให้เรา นี่ไงสามารถมานอนชมวิวได้
เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นสระน้ำที่นี่ดูกันนะคะ ไว้คราวหน้าหนูจะลองมาพัก ห้องที่ติดสระน้ำบ้าง
ไปดูทะเลกัน
สิชลคาบาน่า เป็นโรงแรมติดทะเลด้วยนะคะ ทะเลน้ำใสมาก วันนี้ที่เรามา ฟ้าออกจะครึ้มๆหน่อย เป็นหน้าพายุพอดี ฝนกำลังจะตก รีบเล่นรีบขึ้นกันเลยค่ะ ที่สิชลคาบาน่า จะมีคาเฟ่ด้วยนะคะ ชื่อ Blue Surf Cafe จะมีอุปกรณ์เซิร์ฟให้เช่าเล่นด้วยนะคะ คาเฟ่ก็จะออกแนวชิลๆ สบายๆ กินข้าวได้ค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆคาเฟ่ค่ะ หลังจากที่เรานอนกันแล้วเมื่อคืน เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารเช้ากันค่ะ อาหารเช้าที่นี่ก็เบสิกทั่วไปค่ะ ไก่เทริยากิอันนี้ หนูลองค่ะ อร่อยดี
มีหมูปิ้งด้วย วันนี้น้องครัวซองกิน อร่อยดีนะคะ
นี่ก็จะมีขนมไทยด้วยหลากหลาย ขนมจีนขนมจีน อร่อยค่ะ หนูชอบหนูชอบเส้นนุ่มดี
หลานย่าคาเฟ่ พี่ๆเขาเชียร์ให้หนูมากินที่นี่ค่ะ
หลานย่าคาเฟ่ เป็นร้านขนมจีน ที่พี่พนักงานในโรงแรมแนะนำมา
โอ้โหให้ผักเยอะมากเลย แล้วก็แช่เย็นมาเย็นเจี๊ยบเลยครับ อืม มีไข่ต้มด้วย ใครจะกินไข่ต้มบ้างคะ
ไม่
ของเด็ดที่นี่ก็คือขนมจีนแกงปูครับ โอ้โหดูเนื้อปูซะก่อน เดี๋ยวต้องลองดูว่าเป็นปูแบบไหนกากๆหรือเปล่า แต่ดูทรงแล้วน่าจะดี นอกจากนั้นก็ยังมีห่อหมกเนื้อปูครับ นี่ปูเป็นตอนๆเลย แล้วก็มีนี่ลูกชิ้นปลาลวกจิ้ม น่าอร่อยมากเลยครับ อร่อยครับ เนื้อปูดีมากครับ ไม่มีกากเลยครับ เป็นเนื้อปูแบบดีๆเลยฮะ เกรดดีๆเลย
ฝากเพื่อนๆกด subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะคะ